คือเมื่อกี้ต่อจากเรื่องเสียงเนาะเสียงแบบ
ใช่ครับ
มามากับเสียงเสียงลี้ลับเสียงคอมแบทเสียงรองเท้าอะไรเงี้ยของผมก็มีเรื่องหนึ่งที่ประสบพบเจอมาแต่หาเขาเรียกว่าหาเหตุผลรองรับหรือข้อทางวิทยาศาสตร์อะไรมาแบบรองรับตรงนี้ไม่ได้เลย
ใช่ ใช่ รองรับ ไม่ได้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคือตอนเนี้ยมึงเล่าเยอะมากมึงเก็บไว้ครั้งต่อๆไปก็อ๋อโอเคได้ได้มันมีเยอะมีเยอะโอ้มีเยอะเออโอเคเออ
เอ้ยเอาเลยต่อต่อเลยต่อเลย
มีเรื่องเยอะนะมึงเนี่ยเออเออ
เยอะเยอะเยอะตอนเด็กอะเจอเยอะเขาเขาจะมักจะพูดว่าเด็กอะอ่าหรือว่าคนไหนที่มีบุญอะจะได้เจอ
เออ มีบุญด้วย
เออ
โอ้โห
จะจะได้เจอ
เออ
จะได้เจอวิญญาณเพราะว่าเขาจะมาขอ
เด็กเจอง่าย
อ่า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 
ส่วนบุญหรืออะไรเงี้ย
บริสุทธิ์อยู่เด็กก็เจอง่าย
แต่พอตอนโตมาไม่ค่อยเจอเพราะว่าอาจจะทำบาปไว้เยอะ
อ่า
<laughs> เนี่ยกินเบียร์บูดกับพี่ไง
กินเบียร์ก็มา ชากินชา
ห้าสี่สามสองชาบูด
<laughs> อ
เออ๋
อชาบูดอ๋อพูดผิดพูดผิด
เออ
<laughs> นั่นแหละ
อืมอืม
ตอนเด็กก็จะเจอบ่อยแต่เหตุการณ์เนี่ยมันเอ่อตอนนะโอ้เด็กเด็กมากเลยประมาณป
อืม
สี่ ประมาณป สี่นั่นแหละ
อืม
คือผมอาจจะเลี้ยงแมวไว้ตัวหนึ่งแมวมากับรถนี่แหละติดมากับห้องเครื่องรถอ่ะ
อืม
อืม
เอ่อตั้งชื่อว่ากาฟิลแต่เป็นแมวแบบแมวพันธุ์ไทยนะแมวพันธุ์วิเชียรมาศสีเอ้ยแมวพันธุ์สุภลักษณ์สีแบบน้ำตาลดำๆเข้มๆแต่ตั้งว่ากาฟิล
แมวส้มป่ะ แมวส้ม อ๋อ อ่าอ่าอ่า อ่า
<laughs> เอออ่าคือกาฟิลอาจจะชอบให้ให้ใส่ปลอกคอแล้วมีกระดิ่งอะไรเงี้ยแล้วก็บ้านผมไอ้บ้านหลังแรกอะที่ผมอยู่เป็นทาวน์เฮาส์สี่ชั้นครึ่ง พอเวลาผมกับครอบครัวเนี่ยไปกรุงเทพแล้วกลับมานครปฐมบ้านอยู่นครปฐมตอนกลางคืนกาฟิลอาจจะชอบอยู่ชั้นบนพอเรียกกาฟิลมันก็จะชอบลงมา
อืม อืมอืมอืม เสียงกระดิ่งก็กุ้งกิ้ง
เสียงกิ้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 ง
อ่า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 
อ่า
ร้องแง้วกิ้ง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 ลงมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้ประจำทุกวันอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้เนี่ยย้ายไปบ้านอีกหลังหนึ่งที่ราชบุรี
พอนึกออกเออ อ่าอ่า อืม อืม
อืมก็สี่ชั้นเออบ้านนั้นสามชั้น
อืม
สามชั้นเนาะแล้วก็เหมือนเดิมเลยก็เลี้ยงนู่นนี่นั่นแต่มีอยู่วันหนึ่งแมวตายโดยที่ไม่ทราบสาเหตุ
หึกาฟิว
อ๋อ
คือคือตอน
เหรอ
กาฟิล
นั้นอะคือตอนนั้นคือไม่รู้ว่าตายเพราะยังไงแต่เท่าที่ดูก็คืออาจจะเป็นที่สายแบบสายคล้องคอไปรัดคอหรือเปล่า
ไปเกี่ยวเหรอไปเกี่ยว
ไป
อืม
อะไรใช่ไหม
รัดคออะไรเงี้ยก็เลยทำให้ขาดอากาศหายใจอะไรเงี้ยแต่พอโตมาก็มันไม่ใช่อย่างนั้นอ่ะอันนั้นคนละเรื่องอันนั้นคนละเรื่อง
อืม อืม ทำไมอ่ะ อ๋อโอเคโอเค
เออ
เราไม่พูดถึงดราม่าอันนั้นเออ
ใช่ใช่ ก็ตายเห็นเป็นศพนอนอยู่หลังบ้านอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
โอเคแล้วก็เอากาฟิลไปฝังไว้หลังบ้านเป็นมีพื้นที่ที่ดินฝังอยู่ไว้หลังบ้านอะไรเงี้ย
อืม อืม
แล้วทีนี้เนี่ยเอ่อครอบครัวผมอาจจะเป็นครอบครัวคนจีนเนาะจะชอบ
อุ้ย
โอ้ย
กาฟิลเสียงกาฟิล
โอ้ยตายแล้วนี่คือขยันเล่นในทีมงานนี่เออ
อันนี้ชมรมคนหัวลุกปะเนี่ย
แล้วมันขยันเล่นจังเลยวะ
อันนี้นึกถึงชมรมคนหัวลุกเลยเนี่ย
โอ้ขยันเขาขยันนะคนเนี้ยทั้ง
ไม่
เขาเขาเขาทั้งเขียนบทนะเขาทั้งถ่ายด้วยนะแล้วตัดต่อด้วยนะแล้วเป็นทีมเอฟเฟกต์ด้วยนะ
ตำรวจเลย
ไม่คือประเด็นคือแล้วเรื่อง
ซาวซาวอะไรมาซิมซาวเอฟเฟกต์
ประเด็นคือเรื่องจังหวะถูกด้วยนะ
ไม่มีตังค์ซื้อ
อ่า
ไม่มีตังค์ซื้อเครื่องเว้ย ใช้ซาวธรรมชาติ
ไม่ ประเด็นคือจังหวะถูกด้วยคือเราก็เล่นเล่นกันอยู่อย่างเงี้ยเนาะแต่มาจังหวะตอนที่กูกำลังตั้งใจไงไอ้เหี้ยคือ อ่ะต่อต่อต่อมามาเออ
นั่นแหละครอบครัวผมก็จะเป็นครอบครัวครอบครัวคนจีนก็จะไปเชียงเม้งช่วงแบบมีนาเมษาไปใต้แล้วก็จะให้แม่บ้านอ่ะ
อืม โอ้ยชมเมงที่ใต้เหรอ
ใช่ใช่
อืม
อ๋อนึกว่าชมเมงที่ชลบุรีอยู่เดี๋ยวนี้ไม่ไม่เออเออ
ไม่ใต้ใต้อยู่ใต้ครอบครัวของ
เป็นคนเออของป้าเป็นใต้เออ
ฝั่งพ่ออะ เป็นใต้แล้วก็ให้แม่บ้านอ่ะดูบ้านดูแลบ้านอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็ไปใต้ประมาณสามสี่วันแล้วก็กลับมากลับมาบ้านเนาะ
อืม
เข้ามาพร้อมกันนะสามพ่อแม่ลูกแล้วมีแม่บ้านเข้าไปปุ๊บสิ่งนี้สิ่งแรกที่ได้ยิน เสียงกระดิ่งกิ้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 ง
ทั้งที่ตอนนั้นเราก็ไม่ได้เลี้ยงอะไรแล้วใช่ไหม
ไม่ได้เลี้ยงแล้วแล้วก็ไม่มีกระดิ่งไม่มีอะไรไม่มีของแมวอยู่ในบ้านแล้วอ่ะ
อืม
อืม
คนที่ได้ยินมีแม่บ้าน มีผมมีแม่แต่พ่อไม่ได้ยิน
แต่อยู่ด้วยกันเลย
แต่อยู่ด้วยกันเนี่ยอยู่ด้วยกันแบบเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บเออแป๊บนึงนะ
อ่า
ไม่ต้องเล่นแล้วนะเออไม่ต้องเล่นแล้วไม่ต้องเล่นแล้วเออ
เสียงกระดิ่ง
เสียงกระดิ่ง
เออ อ่ะต่อต่ออ่ะมา มา
<laughs>
อ่ะอ่ะกำลังได้ที่เลยแป๊บนึงอ่ะ
นั่นแหละก็คือ ก็คือทุกคนอ่ะเข้ามาในบ้าน มีแม่บ้านมีผม มีพ่อมีแม่คืออยู่กันแบบเนี้ย
อืม
ใกล้ๆกันแบบเนี้ยได้ยินเสียงกระดิ่งจากตรงบันไดกิ้ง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 ดังกว่ากระดิ่ง ปลอกคอแต่เป็นเสียงโทนนั้นเลยอะ
อืม
กิ้ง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 ทุกคนมองหน้ามีแม่บ้านมีแม่มีผมอะได้ยินแต่พ่อไม่ได้ยิน
อืม
ผมกับแม่แล้วแม่บ้านมองมองหน้ากัน ได้ยินใช่ไหม ได้ยิน ส่วนส่วนป้าก็คือ ได้ยินอะไร
อ๋อไม่ได้ยิน
จริงเหรอป้า
แบบนี้
ปลา
ไม่ป้า
เลยอ่ะ
ไม่ได้ยิน
ไม่รู้เออ
เออป้าไม่ได้ยินอ่ะขนาดที่แบบว่าอยู่ด้วยกันนะ
อืมอืม
เออก็แบบ แม่ก็แบบกาฟิลคงมาหาแหละอะไรเงี้ย
อืม
อืม
เออพูดแบบนั้นเลย
อืมอืม
แล้วก็พอมาคิดตอนเนี้ย ทำไมพ่อถึงไม่ได้ยินพ่ออ่ะชอบไปตีมัน
อ๋อ
อ๋อ
แบบว่าไปอ้วกห้องพระ
มันกลัวมันกลัว
อ๋ออ๋ออ๋อ
อะไรเงี้ยไปอ้วกใส่
กลัวไง
อ๋อ
ห้องพระก็แบบว่าไปแบบเอาหนังสือพิมพ์ไปแบบอาตีพื้นหรือว่า
อ่าอ่าอ่า
ด้วยความโมโหแบบไปตีก้นมันหน่อยนึงอะไรเงี้ยมันก็จะไม่ค่อยชอบพ่ออะไรเงี้ย
อ่า อ่าอ่า อ่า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 
เออก็เลย ก็เลยอาจจะไม่ได้ยิน
เนอะเออ
อืม
ไอเรื่องเนี้ยแหละ ผมยังหาแบบ เหตุผลหรือแบบว่าข้อแบบว่าทางวิทยาศาสตร์อะมาอธิบายไม่ได้ว่ามันเกิดเกิดเพราะอะไรอะ
นั่นเหมือนกันเลยจะบอกว่า ไม่ไม่ใช่คนอย่างเดียวคือผีสัตว์อย่างเงี้ยเหรอมันกำลังจะพูดถึงเรื่องผีแมวก็เป็น
เออ ใช่
ความผูกพัน
ผีได้อย่างเงี้ยเหรอ
เหมือนเหมือนไอ้เรื่องนี้ไงเรื่องอะไร
ความผูกพันนะ
อะไรวะ
ความผูกพัน
อะร่างทรงอะมี
อ๋ออ๋ออ๋อ
ไอตอนสุดท้ายอะที่เป็นซอมบี้ที่ทุกคนดูเป็นซอมบี้แต่จริงๆเป็นผีแบบผีหมา
เออ เออเออ อ่าอ่า อ่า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 
ก็เลยแบบเออ แปลกเว้ยตรงนี้แล้วแบบหาแบบ หลักฐานเหตุผลอะไรมาแบบอธิบายตรงนี้ไม่ได้เลยไง
มันเป็นความผูกพันนะพี่เรื่องนี้มันจะเป็นเหมือนเป็นสายใยความผูกพันนะสัตว์อะไรมากกว่า
เออ
แล้วแต่ประเด็นคือไม่ใช่สองคนเดียวแม่งที่ได้ยินไงคือแม่ก็ได้ยินยกเว้นป้าอ่ะยกเว้นป้า
อืม
เออยกเว้นปลาด้วยไง
แต่ว่าคนอื่นคนอื่นได้ยินหมดอะไรเงี้ยเออ
ใช่
แปลกอันเนี้ยแปลกแปลกมากแปลกมากหาข้ออธิบายไม่ได้เลยอะไรเงี้ย
อืม
อืม
โอเค
อืม ประมาณนี้อันอันนี้เดี๋ยวจะมีแบบเอฟเฟกต์แมวด้วยไหม
โอเค
ไม่มีแล้วแบตหมด
ไม่มีไม่มีแล้วใช่ไหมแบตหมดใช่ไหม <laughs> โอเคโอเค
จบพอดี N เอ็น เจ Entertainment แต่ว่าใน
ผวาอะไรผวาวะ
playlist เราชื่ออะไรนะอัมอัมพวาอัมพวานะครับอัมเอามาจาก
อัมพวา มาจาก อัม อัมพวาอัมอัมพวาเสียงเหนืออัมพวา
ไม่ใช่ไม่ใช่ เออ เอาเป็นคน
ต่างวัดต่างวัดต่างวัด
ต่างจังหวัดต่างจังหวัดอัมพวาเออใช่ครับ
คนต่างจังหวัดอัมพวา อัมพวา
ก็เราก็จะสนุกสนุกกันอย่างเงี้ยนะครับก็อ่าไม่ไม่สนุกสิจริงๆมันก็ถามว่าสนุกไหมก็สนุก
มันมันก็สนุกแหละ
กับตอนแรก แต่ว่าสิ่งเหล่านี้อย่างที่บอกครับที่บอกไปใน อี พี ก่อนๆว่าเราจะไม่ได้ลบหลู่เนาะเราเราเราทำรายการนี้
ความเชื่อ
playlist นี้ขึ้นมาเพื่อไม่ไม่ไม่ได้จะลบหลู่อะไรใดทั้งสิ้นมันเป็นเรื่องของความเชื่อ
ใช่
แต่มันเป็นเรื่องบางเรื่องก็คือหาคำตอบไม่ได้เราก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์แล้วก็ให้ทุกคนที่ได้ดูเนี่ยได้ฟังเนี่ยครับ
อืม
ใช่
ลองคิดวิเคราะห์กันดูแล้วกันเหมือนที่เราเรียกกันว่าคอวยนะครับคิดวิเคราะห์แยกแยะ
อืม อ๋อตกใจ <laughs> ตกใจตกใจคอวยคิดวิเคราะห์แยกแยะ
ครับ
เป็น
ครับ
โอเค
ความเชื่อส่วนบุคคลนะพี่นะ
ใช่
ผมว่าคนดูทางบ้านก็อาจจะ ได้เจอแบบเราแหละ
อืมใช่
อาจจะมีได้เจอเยอะได้เห็นเยอะอยู่
ได้ครับ